วันนี้ในโอกาสที่ได้มาเยี่ยมคุณโยมนะ พระอาจารย์ก็ไปสร้างโรงเรียนน่ะ ไปสร้างโรงเรียนเอาไว้แล้วก็ตั้งสมเด็จพระเทพเสด็จไป ตั้งชื่อว่าโรงเรียนเตรียมสามเณร ท่านก็รับสั่งว่าเราเตรียมแพทย์เตรียมทหารเตรียมครูเตรียมหมอนะไม่มีใครเตรียมพระเลย พระเก่งๆนี่ปล่อยให้เป็นเองนะ ส่วนพระขุนขลังขมังเวทเรามีเยอะ แต่มันเอาไปโชว์ใครไม่ได้แล้วมันขลังอยู่ที่เมืองไทย
ใช่ถ้ามันไปโชว์
ออกมาต่างประเทศนี่จอดหมด ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
เพราะว่าถึงเวลาทำมาหากินแล้วนี่ถ้าคุณไม่ขยันคุณจะรวยไหม คุณได้เอาพระที่ที่คิดว่าขลังที่สุดของประเทศไทยมาตั้งไว้ที่ร้านเนี่ย
เอามาตั้งยังไงก็ไม่ได้
ถ้าฝรั่งเขาไม่ศรัทธามันจะขลังไหม ขลังหรือไม่ขลังมันขึ้นอยู่กับศรัทธานะ ถ้าไม่ศรัทธาแล้วเนี่ยคุณจะเอาหลวงพ่อทวดหลวงพ่ออะไรก็ตามมาตั้งที่นี่ก็เลย พูดถึงหลวงพ่อทวดเลยพระพุทธรูปของเราฝรั่งเรายังเอาไปไว้ในห้องน้ำ คือเขาพอเขาไม่เห็นคุณค่าแล้วเนี่ย ความขลังมันไม่เกิด ดังนั้นพระภายนอกนี้เราพึ่งจริงๆไม่ค่อยได้หรอกมันได้ในระดับหนึ่งในระดับจิตวิทยาคือทำให้เราพออุ่นอกอุ่นใจ แต่ถึงจะขั้นเอาตัวรอดในมันต้องพระข้างในนี่นะ พระอะไรโยม พระสติปัญญา นี่แหละแน่นอนที่สุด คือพระข้างนอกมันก็มีได้นะ เอาไว้อบอุ่นไว้มั่นคงนะไว้ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ แต่จะถึงขั้นเอาตัวรอด โยมจะต้องใช้พระสติปัญญา ถ้าสติแตกคงอยู่ไม่ได้ใช่ไหมคิดถึงบ้านอ่ะอาตมาไปเมื่อสามปีก่อนอาตมาไปอเมริกา ยี่สิบสามวัน โอ้โหวันท้ายๆนี่เรียกว่าโยมพาไปไหนไม่ไปแล้วจะกลับท่าเดียว คือคิดคิดถึงบ้านอ่ะ จนวันหนึ่ง วันหนึ่งเนี่ยลงเดินลงไปหลังครัวของโยม โยมเขาปลูกปลูกใบมะกรูดขายเป็นสิบต้นเลยนะ เดินลงไปหลังบ้านโยมไปเจอต้นมะกรูดขึ้นเป็นแถวเลยแต่มารูดใบมะกรูดมาดมเลย <laughs> โอ้นี่คือไทย ความเป็นไทยบ้านฉันอะ
ใช่ค่ะ
เคยเป็นไหม
เป็นค่ะเป็น
คืออะไรก็ได้ที่ขอให้เป็นไทยเนี่ย ใช่ไหม แล้วมีอยู่วันหนึ่งอาตมาก็ไปที่บอสตันเดินเข้าร้านอาหารไทยได้ยินเพลงไทยแว่วมาอาตมาเดินขึ้นไปชั้นสองแล้วก็ถามว่าใครเปิดเพลงไทยน่ะโอ้โหสะเทือนใจมากเลยอ่ะ คือเรามาเกือบเดือนแล้วนะแล้วพ่อไม่มีแม่ไม่มี ไปแบบเดียวๆของเราเนี่ยลูกศิษย์ไม่ได้ตามไปนะ พระอาจารย์ไปลุยเองนั่นน่ะ ได้ยินเพลงไทยเนี่ยโอ้โหเดินขึ้นไปดูแล้วนี่ใครเปิดเพลงนี้เนี่ยคือในร้านมันมีแต่ฝรั่งอะ ไปเจอแม่ครัวคนจังหวัดน่านโถแทบจะกอดเลย <laughs> เดชะบุญเป็นผู้หญิง นี่ก็คือตัวอย่างที่ว่าเราคงต้องใช้สตินะ เพราะว่าถ้าไม่มีสติสติแตกเนี่ยโยมจะทำมาหากินคงไม่ได้เลยแหละนะจะมาจับตะหลิวก็คิดถึงบ้าน <laughs> เห็นใบมะกรูดเห็นกระเทียมเห็นข่าเห็นตะไคร้ก็โอ้ ของพวกนี้นะตอนอยู่บ้านเรามันไม่มีความหมายนะ
มีค่าเลยเลย
ใช่ไหมมันไม่มีเราแทบจะไม่แลเขาอ่ะแต่พอมาอยู่ที่นี่นะ กระเทียมหัวหนึ่งนะข่าชิ้นหนึ่งตะไคร้ชิ้นหนึ่ง
ถนอมน่าดูเลยค่ะเหลือใช้
อ่าใบมะกรูดใบหนึ่งอาตมาว่ามันก็รวมเอาความเป็นไทยเอาไว้ได้หมด ฉะนั้นธรรมะที่จะช่วยเราได้จริงๆเนี่ย อาตมาคิดว่าก็คือสติ สองก็คือปัญญา สติจะคุมให้เราอยู่ในร่องในรอยนะไม่เตลิดเพลิดเพราะว่าคนที่ไม่มีสติเนี่ยกลับมาเนี่ย พอความคิดถึงมันมันประดังถังโถมขึ้นมามันกลับบ้านจริงๆนะ เอ่อแต่มามีลูกมีหลานนะมาอยู่ต่างต่างประเทศ โทรไปหาอาตมา ลูกของพี่สาวคนโตมันอยู่ออสเตรเลีย โทรไปหา เขียนอีเมลด้วยไปเล่าบอกว่าจะกลับละภาษาอังกฤษก็ไม่ได้ ทั้งคิดถึงทั้งภาษาก็ไม่ได้งานก็ไม่มีทำ สองอาทิตย์แรกนี้ตัดสินใจจะกลับอาตมาก็บอกว่า ตอนที่ตอนที่หนูมาเนี่ย มีแต่คนเขาเฝ้าดู แล้วหนูจะกลับมาอย่างผู้แพ้เหรอ ลองคิดดูให้ดีนะพระอาจารย์ไม่ได้ห้ามนะแต่พระอาจารย์ก็บอกว่าตอนหนูมาหนูก็ ประกาศไปทั่วแล้วว่าหนูจะมา แล้วนี่มาได้สองอาทิตย์จะกลับ ยังไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาเลยเนี่ยแล้วคนเขาจะตราหน้าว่ายังไงเอาไปคิดให้ดี ก็เลยเลิกงอแง ปรากฏว่าทุกวันนี้ ทุกวันนี้รอดหมดแล้ว เรียกว่ามีรถตั้งสองคันมีบ้านตั้งหนึ่งหลัง ทำงานหมดแล้ว ฉะนั้นก็โยมเขาต้องใช้สตินะเหมือนเหมือน น้องอาตมาที่อาตมาบอกเลยว่าตอนที่หนูจะมาหนูประกาศไปทั่วว่าหนูจะมามาต่างประเทศฉะนั้นถ้าไม่ได้อะไรกลับไปคนเขาก็ พร้อมจะดูถูกโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนไทยนะ คนไทยมีความสามารถเก่งมากๆอยู่สองเรื่องหนึ่งคืออิจฉา สองคือดูถูก
ใช่ค่ะ
คุณโยมอยากจะรู้ว่าคนไหนเป็นคนไทยอ่ะคุณโยมให้ดูสองอย่างนี้นะ อิจฉานี่ที่หนึ่งของโลกเลยนะคนไทยถึงรวมตัวกันไม่ติดไง คุณโยมไปที่ไหนก็เจอไชน่าทาวน์ใช่ไหมแต่คุณโยมเคยเห็นไทยทาวน์ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีหรอกคุณโยมไม่มีเลยไทยทาวน์ไม่มีแล้วก็ดูถูกดูถูกนั่นก็ชั้นหนึ่งนะ ไทยด้วยกันแท้ๆนะบางทีหิ้วกันมาแท้ๆนะกลับมาก็มาดูถูกดูหมิ่นทินแคลนกันได้คือตอนเขาบวชภิกษุสงฆ์ถึงไปช่วย
ใช่ประมาณนั้น
ตอนเขาพังงาบพังงาบอ่ะเออไปช่วยไม่เป็นไรนะใจยินดีไว้ แล้วตอนยังอยู่ก็ที่ใจไม่ดีจะตายอยู่นี่ไม่ใช่เพราะแกเหรอ จริงไหม
จริงค่ะจิกหัวแล้วลูบหลังค่ะท่านอย่างนี้
เออ ใช่ไหม
ค่ะ
ก็มันน่ะมันซ้ำเติมเรามันเอาเปรียบเราพอเราจะตรอมใจตายนี่ไม่เป็นไรนะพี่ไม่ถือ อโหสิกรรม โอ้ยไม่ได้หรอกคนไทยเราเนี่ย เพราะฉะนั้น อะไรไทยแท้ๆน่ะให้อยู่ด้วยสักวันหนึ่ง ถ้ามันเริ่มนินทาแล้วเออมันดูถูกเราแล้วอิจฉาเราอะนั่นแหละไทยของแท้มันจะโผล่ออกมา เห็นไหม เพราะฉะนั้นโยมคงต้องใช้สติเยอะๆไม่งั้นสติแตกนะคิดถึงบ้านก็สติแตกได้ใช่ไหมโดนเจ้านายด่าก็สติแตกได้เงินเดือนน้อยก็สติแตกได้พูดภาษาเขาไม่ได้ก็สติแตกอ่ะ
ใช่ ยอดเลยค่ะ
ใช่ไหม
ดูถูกเราด้วยนะคะ
เออ ถูกถูกคนยุโรปดูหมิ่นถิ่นแคลนคนผิวเหลือง
ใช่ ค่ะ
เราก็สติแตกพอสติแตกก็เป็นซัดเขา แล้วเราก็จะเป็นไงหมดมีอนาคตไหม เพราะฉะนั้น อันแรกคุณโยมจำเป็นจะต้องใช้สติสติคือ
และ
ให้ให้มันจะตามมา <laughs> ให้รู้สึกตัวนะ สติตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็คือขันติ อดทน อดทนนี่เอาแค่ไหนถึงจะดีโยม ถึงที่สุดคนทั่วไปนี่ขีดความอดทนอาจจะอยู่ที่ร้อยองศาเซลเซียสเรามาอยู่ต่างแดนเราต้องร้อยห้าสิบ ถ้าร้อยนี่ก็เท่าเขาใช่ไหม พอเขาจุดถึงจุดเดือดเราก็ถึงจุดเดือดถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่รอดถ้าเขาถึงจุดเดือดเราต้องยังไม่เดือดเราต้องร้อยห้าสิบถ้าเขาร้อยร้อยองศาเซลเซียสเดือด อ่าเราต้องเดือดหลังเขาแล้ว
ร้อย
ถ้าเดือดพร้อมๆกับเขาเนี่ย
ร้อยหนึ่ง
ร้อยไม่ได้ไม่พอกิน
ได้พอๆกัน
ไม่พอกิน
พอกินจริง
ร้อยร้อยหนึ่งนี่ปีเดียวบินกลับบ้านเลย เวลามันกำลังขึ้นมาให้นับหนึ่งถึงสิบถ้านับต่อหน้าแขกมันไม่ไหวให้ไปนับในห้องน้ำอย่างให้ไปล้างห้องน้ำให้ไปล้างห้องน้ำแล้วถูแรงๆ
ค่ะ
จะช่วยได้มากเพราะว่า คือเวลามันมันโกรธขึ้นมาเนี่ยมันจะมีแรงชนิดหนึ่งเป็นแรงพิเศษนะโยมเขาเห็นไหมว่าหมูมันไม่กลัวช้างอ่ะ นะ หมูมันหมูมันมันไม่มีงวงมันไม่มีงาแต่ถ้ามันโกรธกับช้างมันจะเอาปากทู่ๆมันไปขวิด ไปขวิดช้าง พวกเราเคยเป็น หมูไม่กลัวช้าง ฝรั่งตัวสูงข้างบนร้อยเจ็ดสิบเซน หมูไทยวิ่งชนฝรั่ง เขี้ยวแค่นี้ จะเอาอะไรไปขุดเขา ใช่ไหมหรือว่าฉะนั้นให้ขันตินะโยมต้องขันติให้มากๆขันติถ้าขันติน้อยก็ไปซัดกับเขา ชกเขาไปครั้งหนึ่งบางทีขึ้นลงขึ้นศาลเสียประวัติต้องทนให้ไปล้างห้องน้ำอ่ะคือเวลามันโกรธปุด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 มานะโยมนะ โยมจะต้องขันตินอกจากขันติแล้วสิ่งที่ขอแนะนำนะ หนึ่งอย่าพูดอะไรตอนนั้น ถ้าพูดอะไรตอนนั้นโยมจะเสียผู้เสียคนนะโพล่งออกมาจะเป็นคำหยาบทั้งนั้นอ่ะใช่ไหมล่ะ บางทีเราด่าเป็นคำไทยแต่เขาก็มองกิริยาออกนะ เขารู้ว่าด่าแน่ๆถ้าอย่างเงี้ย <laughs> มันอ่านสายตาออกนะโยมนะคนคนโกรธนี่มันอ่านออกนะ หนึ่งอย่าพูดสองก็อย่าไปตัดสินใจอะไรปุบปับตอนนั้น เพราะว่าถ้าเราตัดสินใจตอนนั้นมันจะตัดสินใจภายใต้ความโกรธไงมันก็เป็นการตัดสินใจที่ไม่ดีใช่ไหม แล้วสามให้เดินออกไปเลย คือถ้ายังอยู่ตรงนั้นคนที่ทำให้เราโกรธมันจะยั่วเรานะ มันก็จะยั่วเรามันเหมือนกระจกเงาอ่ะเรายิ้มให้มันก็ยิ้มตอบเราบึ้งให้มันก็บึ้งตอบฉะนั้นให้เดินออกจากตรงนั้นไป สี่ไปเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาเรียกสติเอาน้ำมาล้างหน้าล้างตาเรียกสติ แล้วห้าก็คือถ้ามันยังไม่หายก็ขัดห้องน้ำไปเลย ขัดแรงๆเลย ยิ่งแรงในความโกรธมันเป็นพลังงานชนิดหนึ่งโยม เวลามันเกิดขึ้นมาแล้วความโกรธนี้มันเป็นพลังงาน นะ เราจะต้องเปลี่ยนพลังงานของเราให้ไปทำอย่างอื่นซะมิเช่นนั้นมันจะออกตามมือนะ มันจะออกตามปากนะพลังงานพวกนี้นะมันจะออกตามตาออกตามเส้นเลือดมันจะปูดโปน ออกตามเท้ามันจะกระทืบ คนโกรธเวลามันเดินลงบันไดมันเป็นยังไง มันแรงอ่ะพลังมันมาจากไหนเนี่ยเห็นไหม ฉะนั้นมันจะมีพลังโยมควรจะเปลี่ยนพลังไปล้างห้องน้ำถูถูถูแรงๆ ล้างห้องน้ำเสร็จมันยังไม่หายอาบน้ำเลย ทีนี้แหละมันต้องหายแน่ๆแหละ นะนี่แหละก็เป็นวิธีที่โยมจะใช้ขันติดับความโกรธ มันไม่คุ้มที่ไปชกกับเขาครั้งหนึ่งแล้วเสียประวัติบางทีเสียแขก แล้วกำปั้นไทยนี่หนักนะ ใช่ไหม ไม่เชื่อไปถามฝรั่งที่ไปแพ้เขาทรายดูดิ แพ้ทั้งนั้นอ่ะ คนไทยมันข้าวเหนียวนี่ ใช่ไหมฝรั่งนมเนยนี่มันมันมันไม่อึดหรอกยกเดียวมันก็จอดแล้วมันเจอข้าวเหนียวเข้าไปนี่ เพราะฉะนั้นก็ต้องขันติให้มากๆนะ แล้วตัวที่สามโยมต้องใช้ปัญญา เหมือนที่เราคุยกันครั้งแรกว่า เราจะมีหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่ติดมาเมืองนอกแต่เอาเข้าจริงนี่ ช่วยเทศช่วยเทศไม่ได้มันทำให้เราอุ่นอกอุ่นใจ แต่จะหาอยู่หากินต้องใช้ความรู้ความสามารถของเราเอง ฉะนั้นโยมจะต้องใช้ปัญญาให้มากๆปัญญาที่จะต้องใช้มากๆก็คือการพึ่งตัวเอง ปัญญาที่พึ่งตัวเองนี้สำคัญมาก ขอเล่าเรื่องให้ฟัง ในในสมัยโบราณมีผู้ชายคนหนึ่งนี้ ก็ไม่เชิงโบราณมากนักหรอกนะในตะวันออกกลางนี้ผู้ชายคนหนึ่งแก ชอบสวดมนต์ทุกวัน สวดมนต์แล้วแกก็จะอ้อนวอนให้พระเจ้าช่วยสวดทุกวันทุกวันทุกวัน วันหนึ่งนี่โอ้ยเป็นร้อยจบเลยนะ มีอยู่วันหนึ่งน้ำท่วม พอน้ำท่วมปุ๊บ รัฐบาลก็ส่งกรมประชาสงเคราะห์มาขนพลเมืองย้ายหนี ย้ายออกทั้งหมู่บ้านแต่แกไม่ออกเจ้าหน้าที่กรมประชาสงเคราะห์มาถามว่าทำไมคุณไม่หนี แกก็บอกว่าไม่ต้องห่วงผมผมสวดมนต์ทุกวันพระเจ้าดูแลอยู่ไม่ต้องห่วงผมมีกรมธรรม์ประกันพระเจ้า กรมธรรม์ประกันชีวิตจึงออกโดยพระเจ้าเพราะพระเจ้าจะไม่ทิ้ง สวดมนต์ทุกวันทุกวัน เขาหนีกันหมดหมู่บ้านแกไม่หนีวันที่สองน้ำขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เดินไม่ได้แล้วเขาก็เอาเรือมาช่วย พอเรือมาถึงแกก็ตะเพิดเจ้าหน้าที่กรมประชาสงเคราะห์นะอย่ามายุ่งได้ไหม ผมสวดมนต์อยู่นี่เดี๋ยวพระเจ้าท่านก็มาช่วยผมเองพวกคุณไปไหนก็ไปอย่ามากวนผมจะสวดมนต์ว่าเสร็จก็ขึ้นไปสวดมนต์ชั้นสอง วันที่สามน้ำท่วมจนถึงหลังคาแกขึ้นไปนั่งอยู่บนหลังคานะสวดมนต์อีกนะสวดอยู่อย่างนั้นแล้วก็สั่นงกงกงกน้ำก็เริ่มเออขึ้นมาเออขึ้นมา กรมประชาสงเคราะห์ก็อุตส่าห์ไปเช่าเฮลิคอปเตอร์นะ มาตามเก็บชาวบ้านที่ยังคงค้างอยู่ เหลือแกคนเดียว ฮอก็มาข้างบนแล้วโยนบันไดลิงลงมาประกาศโทรโข่งคุณขึ้นมาแล้ว เขาบอกไม่ขึ้นอย่ามายุ่งผมสวดมนต์อยู่นี่ เจ้าหน้าที่ก็หมั่นไส้ชักบันไดขึ้นแล้วบินหนีไปเลย ในที่สุดน้ำก็ท่วมแกบุ้ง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 ตายไป พอแกตายปั๊บ ผลปรากฏว่า แกตกนรกเลย พอแกไปเกิดในนรกแกก็เป็นด่าเจ้าหน้าที่นรกสิ ว่าคนสวดมนต์ทุกวันอย่างผมมันจะตกนรกได้ไงพวกคุณเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่าไปดูคอมพิวเตอร์สิ เจ้าหน้าที่นรกยมบาลนะก็ไปดูที่คอมพิวเตอร์บอกมันเป็นชื่อคุณชัดเจนเลย แต่ผมสวดมนต์นะ ผมไม่น่าจะตกนะ แกก็ไปโวยวายที่นรกเจ้าหน้าที่ก็เออ ถ้างั้นเอางี้ คุณขึ้นไปถามบนสวรรค์แล้วกันอะเอาให้มันชัวร์ๆไปเลยเขาก็เลยออกวีซ่าสวรรค์ให้ เออให้มันไปถามให้มันสะใจเพราะมันไม่ยอมตกนรกเนี่ยมันถือว่ามันสวดมนต์น่ะ พระเจ้าต้องช่วยมันสิคนสวดมนต์ทุกวันมันจะตกได้ไงอ่ะนรกเนี่ย แกก็เลยได้วีซ่าขึ้นไปบนสวรรค์พอไปถึงปั๊บ เจ้าหน้าที่สวรรค์มาแกก็โวยวายแหละ ช่วยเช็คให้หน่อยดิเมื่อกี้ผมตกนรกไปครึ่งวัน <laughs> สวดมนต์ทุกวันมันจะตกได้ไง เจ้าหน้าที่สวรรค์ก็เช็ค เออ บนสวรรค์ไม่มีชื่อคุณนะ เนี่ยดูดูเนี่ยมันมันอยู่ในนรกชัดเจนเลย มันเป็นไปได้ยังไง ผมสวดมนต์บูชาพระเจ้าทุกวันพระเจ้าอยู่ไหน ขอคุยกับพระเจ้า เทวดาบอกโหระดับคุณไม่ได้คุยหรอกถ้าไม่ได้คุยพระเจ้าจะเสียหายนะ ผมจะฟ้องนะ ท่านคือพระเจ้าใช่ไหม ใช่ เราคือพระเจ้า ผมขอถามหน่อย ผมสวดมนต์ทุกวันน่ะทำไมพระเจ้าไม่ช่วย พระเจ้าก็บอกว่าทำไมฉันจะไม่ช่วย แกสวดมนต์ทุกวันฉันก็ได้ยินอยู่สวดนานด้วยแกเนี่ย ฉันไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยวันละร้อยจบเลย เอาวันละจบก็พอ สวดอยู่นั่นแหละ คนมันสวดทั่วโลกฉันไม่ได้หลับเลยทุกวันในหูตึงไปหมดแล้ว พระเจ้าก็บ่น ฉันช่วยแกตลอดแหละแกสวดมนต์น่ะฉันก็รู้แกเป็นคนดีอ้าวแล้วทำไมผมตายแล้ว ทำไมท่านไม่ช่วยทำไมฉันไม่ช่วยน้ำท่วมวันแรกอ่ะ ฉันส่งกรมประชาสงเคราะห์ไปอ่ะ แกไม่เห็นนะ แกงงขึ้นมาเอ้า กรมประชาสงเคราะห์นะคนของท่านเหรอครับ ใช่ นั่นแหละคนของฉันเองฉันส่งไป ในนามของความเมตตาไง อ๋อนั่นคนของท่านเหรอครับใช่ฉันช่วยคนทั้งโลก โดยเฉพาะคนที่ชอบสวดมนต์อย่างแกเนี่ยฉันให้ไปเป็นหลังแรกเลยนะ อ๋องั้นเหรอครับ แล้วพระเจ้าก็พูดต่อวันที่สองพอน้ำท่วมหนักๆนะฉันก็อุตส่าห์ไปเช่าเรือมาแพงนะ ไปส่งคนไปช่วยแกเรือนั่นก็ของท่านเหรอครับ ใช่ แล้วพอวันที่สามนะ ฉันก็สงสารแกที่อุตส่าห์สวดมนต์ฉันไปเช่าเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพมานะชั่วโมงแล้วเป็นหมื่นนะช่วยแกคนเดียวเนี่ย โอ้โหนั่นก็ของท่านเหรอครับ ใช่ฉันเนี่ยทุ่มกับแกหมดไปเยอะเลย โอ้ถ้างั้นท่านก็ช่วยผมมาตลอดสิครับใช่ฉันช่วยแกมาโดยตลอดเอาแล้วทำไมผมยังตายอ่ะ ก็ฉันช่วยแกแต่แกไม่เคยช่วยตัวเอง อ๋อมิน่า พอมาถึงบางอ้อแล้วพระเจ้าว่าไงอ่ะแล้วจะเถียงอีกไหม ไม่อะครับสมแล้วที่ตกนรก เลยกลับไปลงนรกเหมือนเดิม คุณโยมเห็นไหมเรื่องนี้สะท้อนความจริงอะไร สะท้อนว่า พระเจ้าช่วยเฉพาะคนที่ช่วยตัวเองเท่านั้น ดังนั้นเรามาอยู่ต่างแดน เราจะมัวแต่บนบานศาลกล่าวให้เทพเจ้าช่วยช่วยได้ไหม ฉะนั้นถ้ามนุษย์ไม่ช่วยตัวเองแล้วใครจะมาช่วยใช่ไหม นั่นคือตัวอย่างนะโยมนะ คุณโยมเห็นหรือยังเมืองไทยเป็นเมืองที่มีเทพมากที่สุดในโลกองค์เล็กๆขนาดว่าใช้กล้องส่องดู จนถึงองค์ที่ใหญ่ขนาดนั่งเรือมาจากอ่าวไทยมองเห็นเลยแต่ทำไมเมืองไทยจึงมีวิกฤตเยอะ เพราะมนุษย์มันไม่ได้ช่วยตัวเองไง
มัวแต่รอพระเจ้า
มัวแต่รอพระเจ้าพระเจ้าแต่ละองค์ท่านก็งานเยอะใช่ไหม แต่ละวันเนี่ยมีคนอธิษฐานนะยังโยมก้มทีหนึ่งขอสิบอย่าง พระเจ้าอย่าเวลาไหนมาจำ
ก้มสักร้อยคน
เออก้มร้อยคนพร้อมกันนะอย่างวัดหลวงพ่อโสธรน่ะ วันหนึ่งมีคนไปก้มขอพรท่านน่ะเป็นพันๆคนนะ คุณยังคิดว่าท่านจะช่วยไหวไหม ท่านไม่ไหวหรอกเพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องใช้พระเจ้า คือปัญญา การพึ่งตัวเองนี่แหละ เห็นไหม แท้ที่จริงเนี่ยพระเจ้าจะรอช่วยคนทุกคนนะ ที่เขาช่วยตัวเองทั้งนั้นนะ ถ้าเราเริ่มช่วยตัวเองถ้าเราขยันขันแข็งจะมีคนเห็นอกเห็นใจจะมีคนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเราแต่มันต้องเริ่มที่เรานะ ถ้าเรามีฝีมือแต่ถ้าเรานอนอยู่ที่บ้าน พระเจ้าจะเห็นไหม ไม่เห็นแต่ถ้าเราขยันทำมาหากินน่ะก็จะมีคนมาเห็นแล้วก็มาจ้างเรานั่นคือพระเจ้า คุณจะเห็นไหมพระเจ้าจะมาในรูปของโอกาสจะมาในรูปของความเห็นใจจะมาในรูปของความช่วยเหลือ ฉะนั้นพระเจ้าก็อยู่ข้างหลังเรานี้ แต่ขออย่างเดียวเราจะต้องพึ่งตัวเองก่อน นี่แหละโยมต้องจำเรื่องนี้ไว้ให้ดีนะอย่าไปมัวคิดแต่ว่าเทพจะช่วยพระเจ้าจะช่วยหลวงพ่อจะช่วย เพราะแท้ที่จริงเนี่ยท่านช่วยเฉพาะคนที่ช่วยตัวเราเองนะ ดังนั้นพระอาจารย์ให้คติธรรมไว้สามข้อนะ สรุปสั้นๆหนึ่ง ขอให้โยมใช้สติให้มาก อย่าให้เตลิดเพลิด ครองสติให้ดีๆว่าเราสามารถถึงที่นี่แล้ว ไม่สูงเยี่ยมเทียมเท่ากับเขาอื่น อย่ากลับคืนบ้านเก่าให้เขาหยัน นะ เราจะได้ตั้งจิตตั้งใจสู้เขียนติดไว้ที่หัวเตียงนะไม่สูงเยี่ยมเทียมเท่ากับเขาอื่นอย่ากลับคืนบ้านเก่าให้เขาหยันคือถ้ากลับไปต้องดีกว่าเก่า ถ้าไม่ดีกว่าเก่าอย่ากลับไปเพราะอะไรเพราะคนไทยชอบดูถูก สอง ก็ขอให้ใช้ขันติให้มากๆอดทนเท่าเขาเนี่ยเราก็ได้เท่าเขา อดทนมากกว่าเขาเราถึงจะได้ดีกว่าเขา จำง่ายๆว่าอดทนทำคนให้เป็นคนดี อดทนถึงที่ได้ดีทุกคน นะ ความอดทนทำคนให้เป็นคนดี อดทนถึงที่ได้ดีทุกคน แล้วก็ข้อที่สามก็คือปัญญา ได้แก่การรู้จักพึ่งตนเอง ถ้าโยมพึ่งตนเองอยู่เสมอแล้ว ถึงแม้ที่คอโยมจะไม่มีพระสักองค์เลย แต่ถ้าโยมพึ่งตนเองด้วยสติด้วยปัญญาแล้วเนี่ยโยมก็รอดกันทุกคนขอให้คติในโอกาสประการนะ ในโอกาสที่ได้มาเยี่ยมคุณโยมทั้งหลายขอให้คุณโยมมีสติครองกายครองใจ ให้ฟันฝ่าอุปสรรคไปโดยตลอดรอดฝั่ง ขอให้มีสันติ รู้จักระงับยับยั้งชั่งใจฝ่าฟันสถานการณ์ที่ล่อแหลมได้ทุกครั้ง แล้วก็ขอให้มีปัญญารู้จักหยัดยืนพึ่งตนเองเอาตัวรอดได้ในทุกๆสภาวะการของชีวิต ซึ่งเต็มไปด้วยความยากลำบากโดยสวัสดีมีชัย ก็ขออำนวยพรให้คุณโยมทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญคิดพูดทำสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบไปโดยธรรมจงสมดังความมุ่งมา่ปรารถนาทุกคน ด้วยเถิด